ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีตุลคือดาวศุกร์นะครับ การที่ดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนั้น โคจรเข้าไปสู่ในเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินตรงนี้ ก็เท่ากับว่าชีวิตของคุณจะมีลักษณะของการที่จะฝักใฝ่ในการสร้างสรรค์ ในการหาเงิน ในการหาทรัพย์ได้เก่งและก็ได้ดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตัวตนของคุณนะครับ ในช่วงเวลานี้จะสามารถมีเรื่องราวของการเงินที่เข้ามาอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าคุณปรารถนาในเรื่องการเงิน ก็จะสามารถที่จะหาง่ายและก็หาคล่องเกิดขึ้นนั่นเอง แต่เนื่องจากว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณ โคจรไปอยู่ในเรือนของพิจิก เรียกได้ว่าติดตำแหน่งเป็นปลา ปลาก็คือจุดตำแหน่งของการอ่อนแอ หรือความไม่มั่นคง หรือความไม่แน่นอนอยู่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นชาวราศีตุลเองก็อาจจะต้องพบเจอกับในเรื่องราวของความไม่มั่นคง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสลับปนเปกันไป เพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าชีวิตของชาวราศีตุลในจังหวะที่เรียกว่าดาวศุกร์เป็นปลาก็ถือว่าอาจจะมีจุดของการติดติดขัดขัดเกิดขึ้นได้บ้าง แต่การขับเคลื่อนชีวิตของคุณในการหาทรัพย์สินก็ยังคงได้ดีอยู่ เพราะเรือนนี้ที่คุณอาศัยอยู่ หรือการที่ดาวตนุลักษ์โคจรเข้าไปอยู่ ก็คือเรือนของกดุมภะหรือเรือนการเงินเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งอิทธิพลของดาวศุกร์นะครับ หลังจากในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จะมีเกณฑ์การยกย้ายโยกออกไปจากเรือนของราศีพิจิก แล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนู ซึ่งอิทธิพลของการที่เรียกว่าศุกร์เข้าไปสู่ในเรือนธนู ศุกร์จะติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นมหาจักร เพราะฉะนั้นพลังงานของชาวราศีตุลอยู่ๆก็จะลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มีไฟในการที่อยากจะประสบความสำเร็จขึ้นอย่างกระชุ่มกระชวยหัวใจกันเลยทีเดียวเพราะนอกจากการที่เรียกว่าดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนธนู ซึ่งถือว่าเป็นเรือนธาตุไฟแล้ว แถมดาวศุกร์ยังติดตำแหน่งเป็นมหาจักร มหาจักรคือเรื่องราวของการที่เรียกว่าจะต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต้องดิ้นรน แล้วจึงจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของชีวิตของคุณก็อาจจะต้องมีอุปสรรคปัญหา แต่ก็ต้องมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนได้ดีมากๆ และสุดท้ายคุณก็จะต้องเจอกับความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาในลักษณะของคำที่เรียกว่ามหาจักรนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ ดาวศุกร์ณตำแหน่งเรือนธนูตรงนี้ยังติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์อีกด้วย เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าอุดมเกณฑ์ก็คือ ดาวศุกร์จะมีเรื่องราวของการสำเร็จเกิดขึ้นได้ดี อุดมเกณฑ์ก็คือรูปแบบของความโชคดี หรือการราบรื่น หรือเรื่องราวของการดำเนินชีวิตที่จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณที่โคจรเข้าไปสู่ในเรือนธนูตรงนี้นับได้ว่ามีเรื่องราวของการที่จะขับเคลื่อนชีวิตให้แก่ชาวราศีตุลได้ในลักษณะที่เรียกว่าเติบโตขึ้นดีขึ้นก้าวหน้าขึ้นเป็นลำดับเกิดขึ้นนั่นเองและเมื่อย้อนกลับมาดูนะครับในภพเรือนฝั่งตรงข้ามของชาวราศีตุลเองก็ปรากฏว่ามีดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์เพ่งเล็งชาวราศีตุลอยู่เช่นเดียวกัน ดาวพฤหัสตรงนี้ถือว่าเป็นการการันตีได้อย่างหนึ่งว่ามีรูปแบบของการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลและก็ support ให้ชาวราศีกุมได้ประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังหรือชาวราศีตุลคาดเกณฑ์อะไรก็มักจะสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการงานของชาวราศีตุลในเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวมีการลงตัวมีการขับเคลื่อนผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน support เกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีพลังงานของดาวพฤหัสซึ่งถือว่าเป็นดาวตัวแทนของผู้ใหญ่ด้วยก็ถือว่าอิทธิพลของดาวผู้ใหญ่ก็เกื้อกูลก็สนับสนุนก็ support คุณได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งหรือการที่จะได้รับการโปรโมทจากผู้หลักผู้ใหญ่คุณก็คาดหวังได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของดาวความสำเร็จก็คือดาวพุธซึ่งมาจากภพสุภะภพสุภะอยู่ในเรือนการเงินเท่ากับว่าชีวิตของคุณจะขับเคลื่อนในลักษณะที่เรียกว่าประสบความสำเร็จและก็เดินหน้าได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งถึงแม้ในจังหวะที่เรียกว่าเมื่อก่อนหน้านั้นนะครับดาวศุกร์ของคุณได้ตำแหน่งเป็นปลาก็จริงแต่ดาวศุกร์ของคุณก็ยังอยู่ในเรือนเงินแถมยังเจอกับดาวพุธซึ่งถือว่าเป็นภพสุภะอยู่เคียงข้างดาวศุกร์นะครับถือว่าเป็นดาวธาตุน้ำโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนราศีพิจิกเรือนราศีธาตุน้ำแล้วก็ยังมีดาวพุธดาวธาตุน้ำเคียงข้างกันแบบนี้เรียกว่าเกื้อกูลเกื้อกล่อมหรือว่าสามารถที่จะทำให้คุณราบรื่นเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตเป็นอย่างดีแต่เนื่องจากว่าความว่าประมันก็อาจจะมีความลุ่มลุ่มดอนดอนอยู่เกิดขึ้นกับเขาได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับก็ถือว่าตั้งแต่ต้นเดือนว่าดีแล้วแต่พอยิ่งหลังจากวันที่ยี่สิบศุกร์ย้ายออกไปก็ยิ่งดีใหญ่เพราะมีความเป็นมหาจักรมหาจักรก็คือเรื่องราวของการต้องต่อสู้ดิ้นรนแล้วสำเร็จเพราะฉะนั้นการงานของคุณก็อาจจะเหนื่อยหน่อยหรือต้องต่อสู้ก่อนต้องแก้ปัญหาก่อนแล้วก็ประสบความสำเร็จตามมาเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นนั่นเอง ส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีตุลมีความสำเร็จก่อตัวขึ้นมีเรื่องราวของการขับเคลื่อนแล้วก็เติบโตได้ตามตำแหน่งที่คุณคาดหวังหรือสิ่งที่คุณคาดการอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะได้รับความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมานั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้นั้นถือว่าอิทธิพลของดาวการเงินของคุณโคจรได้อยู่ในจุดที่ดีเลยทีเดียวเรียกได้ว่าดาวอังคารเองนะครับโคจรก็ไปสู่ในเรือนของราศีธนู ซึ่งดาวอังคารนะครับสำหรับชาวราศีตุลแล้วนับว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเพราะอังคารณตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุจจาวิราชเพราะฉะนั้นพลังงานของอังคารให้คุณแก่ชะตาอย่างเต็มที่พลังงานของการเงินของคุณยังมีรูปแบบของการที่เรียกว่าได้รับการสนับสนุน support ที่ดีจนทำให้คุณมีเกณฑ์การเงินที่สามารถพัฒนาขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นหรือสามารถมีเงินก้อนใหญ่ก้อนโตกับเขาเกิดขึ้นได้เพราะจากสาเหตุที่เรียกว่าดาวพุธนะครับซึ่งถือว่าเป็นดาวภพสุภะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนเงินนั่นเอง และยิ่งก่อนหน้านั้นเหมือนที่บอกไปครับดาวศุกร์เองก็อยู่ในเรือนเงินฉะนั้นคุณเองก็จะสามารถมีช่องทางมีลู่ทางในการสร้างสรรค์เงินได้ดีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าการเงินของคุณดีตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเขาเรียกว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งศุกร์ย้ายก็ถือว่ายิ่งดีขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับการเงินของชาวราศีตุลในเดือนมกราคมนี้นับว่าเป็นการเงินที่ดีเป็นการเงินที่ลงตัวแล้วก็เป็นการเงินที่จะเติบโตขึ้นตามลำดับเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นใครมีปัญหาใครเจอเรื่องทุกข์ใครเจอปัญหาเกี่ยวกับการเงินก่อนหน้านี้ความล่าช้าก่อนหน้านี้อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับเพราะชีวิตของคุณเดี๋ยวมันก็จะถูกคลี่คลายแล้วก็แก้ไขทุกๆอย่างไปได้เหมือนที่บอกแล้วครับว่าชีวิตอาจจะต้องเจอกับความเหนื่อยก่อนสู้ก่อนดิ้นรนก่อนแล้วความสำเร็จจะปรากฏขึ้นมานั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของชาวราศีตุลกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณก็คือดาวอังคารซึ่งถือว่าดาวอังคารเป็นตัวแทนทั้งความรักและก็ดาวอังคารเป็นตัวแทนทั้งการเงินของคุณนั่นเองฉะนั้นการที่ดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนธาตุไฟเรือนของดาวพฤหัสนะครับเรียกได้ว่าอิทธิพลของอังคารอยู่ในเรือนคู่สมพลอย่างพฤหัสขณะที่ดาวพฤหัสมาเพ่งเล็งอยู่ในภพเรือนปัตตนิเขาเรียกว่าตำแหน่งแบบนี้เป็นเกษตราธิบดีที่สลับเรือนกัน เพราะว่าอังคารอยู่ในเรือนพฤหัสพฤหัสอยู่ในเรือนของอังคารเป็นอนุเกษตรเกิดขึ้นเท่ากับว่ามีพลังงานที่เรียกว่าเข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็มั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการเงินเหมือนที่บอกไปว่าดีแล้วในเรื่องราวของความรักของชาวราศีตุลเองก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีเช่นเดียวกัน เพราะพลังงานของพฤหัสก็เพ่งเล็งกับดวงชะตาและก็ขณะที่ดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักก็ไปอยู่ในเรือนพฤหัสเท่ากับว่าคนโสดก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคู่ที่ถูกใจคู่ที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของคุณกับเขาได้เลยทีเดียวจนสามารถตั้งหลักตั้งตัวลงหลักปักฐานสร้างความมั่นคงให้กับความรัก นะครับหรือถ้าเกิดใครนะครับมีคู่ครองอยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวกระโดดขึ้นมาได้เลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะครับถือว่าความรักของชาวราศีตุลสำหรับในเดือนมกราคมนี้เป็นความรักที่ดีเป็นความรักที่รุ่งโรจน์เป็นความรักที่พัฒนาคนโสดมีโอกาสสละโสดได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจคู่ที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตคนมีคู่อยู่แล้วก็จะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ให้คุณได้มีการพัฒนาเติบโตขึ้นดีขึ้นหรือบางคู่ก็อาจจะก้าวกระโดดไปถึงขั้นแต่งงงแต่งงานกันได้เลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของดาวพระเกตเองยังอยู่ในเรือนคู่อีกด้วย ฉะนั้นการที่เรียกว่าดาวเกตคือดาวแห่งของเก่าของแก่ของโบราณและดาวแห่งอดีตมาอยู่ในเรือนคู่ครองใครก่อนหน้านี้คาดหวังจะของ้อคืนดีกับแฟนเก่าก็ลุยได้เลยเพราะมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จจากการงอนง้อแฟนแล้วก็กลับมาคืนดีกับเขาได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจุดจังหวะชีวิตของชาวราศีตุลในเรื่องราวของความรักสำหรับในเดือนมกราคมนี้ก็ดีเฉกเช่นเดียวกับทั้งการงานและก็การเงินของคุณนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีตุลนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าคุณจะมีเกณฑ์การเติบโตการพัฒนาด้านการงานการงานของคุณจะได้รับการเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับที่คุณจะสามารถที่จะมีการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตแล้วก็พัฒนาในเรื่องราวของการวางรากฐานการเงินที่จะมั่นคงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็รวมถึงในเรื่องของความรักซึ่งถือว่าในเดือนนี้ดีมากๆเพราะถือว่าจุดจังหวะของความรักของคุณลงตัวเป็นอย่างดีฉะนั้นนะครับก็ถือว่าในเรื่องราวของชีวิตของชาวราศีตุลที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้นับว่ามีแต่เรื่องราวดีๆที่จะปรากฏขึ้นมาให้ชาวราศีตุลได้ครึกครื้นให้ชาวราศีตุลได้มีความสุขกับเขาเกิดขึ้นนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ
คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไม ดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ